EP สอง เรามาแต่งตากันค่ะ พีทใช้เหมยดินดา
อายแชโดว์แบบแท่ง stick
คนสามารถ adapt ใช้เครื่องสำอางที่ตัวเองมีได้เลยนะคะ ใช้พู่กันปลายพุ่มเป็นไปประมาณกลางตา
แล้วก็ลบ
ขอบให้นึกถึงลูกแอลมอนด์นะคะและพีทก็ใช้ glitter สีทองมาลงตรงเปลือกตาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยสกิดสีชมพูเป็นรูปครึ่งวงกลมให้ดูมีมิติสีมากขึ้นค่ะงั้นก็ใช้สีเดียวกันลงใต้ตาตั้งแต่จากหางตาจนถึงหัวตา
ตาม เป็น
ขั้นตอนนี้สำคัญค่ะ ใช้ดินสอเขียนขอบตา เขียนให้ชิดขอบตามากที่สุด ใครอยู่ที่บ้านแล้วทำเองให้นั่งหน้ากระจกแล้วมองต่ำนะคะก็ทำแบบเดียวกันใต้ตา
แล้ว
ตาล่างทำเพียงครึ่งเดียว แล้วก็ใช้พู่กันปลายพุ่มเล็กสกิดสกิดสีดำ เน้นบริเวณขอบตามาถึงกลางตา แล้วก็สกิดไปทางขมับ ค่อยๆตวัดตวัดขึ้นไปให้ดูเฉียวๆ ใช้พื้นที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นสีเข้มที่สุดค่ะของดวงตาทั้งหมด ใต้ตาล่างก็ทำเช่นเดียวกัน ใช้พู่กันพุ่มเล็กสกิดเส้นขอบตาให้ดูละมุน เป็นขอบชัดเจนเกินไป เสร็จแล้วก็มาเติม dolly eye กันนิดหน่อย เพิ่มความหวานให้กับดวงตาเทมนี้ต้องมีเจลกากเพชร
ไอเทม
เพิ่มความวิ้งวังเป็นประกายเวลากระพริบตาแล้วเล่นไฟเป็นที่สุด
เวลา
เปลือกตาบนจะวาดเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ส่วนเปลือกตาล่างก็แค่เส้นเดียว ทุกคนสามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามพีททุกขั้นตอน เสร็จแล้วเราก็มาดัดขนตากันค่ะ วันนี้มีขนตาใหม่มานำเสนอแบบจึ้ง เป็นขนตาที่จับช่อมาแล้ว แล้วก็ตัดสามชิ้นมาให้แล้วต่อหนึ่งข้าง ที่ Amazing ไปกว่านั้นคือเขามีกาวมาให้แล้วเราไม่ต้องติดกาวเพิ่ม แค่ใช้แหนบจับแล้วก็ติดลงไปที่โคนขนตาแค่นี้ทำต่ออีกสองช่อ
แค่
ครั้งแรกๆก็จะยังไม่ชินจะทุลักทุเลหน่อยนะคะ แต่พอติดสักสองรอบสามรอบเราก็จะถนัดขึ้น เอาจริงๆประหยัดเวลาไปเยอะเลยค่ะ ทั้งในการเอาขนตามาตัดเป็นสามชิ้นเวลาในการเอากาวมาติดขนตาแต่ละช่อ
แล้วก็
ถ้าสนใจขนตาพิดแปะพิกัดเอาไว้ในตะกร้านะคะได้เลยจิ้มจิ้มและนี่ค่ะคือผลลัพธ์ติดเข้าไปสามช่อคือสำหรับ
จิ้ม นี่
EP สอง ใน อี พี หน้าพี่จะสอนเขียนคิ้วและ finish look นี้กันค่ะ